คะล้วงนะล้วงนะเราดูนะคะ มีสองชิ้นนะอย่ามองอย่ามองล้วงล้วงอย่างเดียวเออ ลองล้วงดู อ่าลองล้วงดูค่ะ ลองล้วงดูลองล้วงดู เออล้วงดูนะคะ ล้วงดูล้วงดู ว่ามันคืออะไร โอ้คิดว่ามันคืออะไรคะ
คิดว่าจิ๋มกระจูค่ะ
คิดว่าจิ๋มกับจู่แน่ใจเปล่า
แน่ใจสุด
จิตจิตจิตใจช้าไอ้แต้มจับใบเหรอตายแล้วใจคิดไปเองเปล่าอ้าวพร้อมนะคะต่อไปถึงเวลาที่จะ เอาน้องออกมาโชว์ตัวแล้วค่ะเชิญหยิบน้องออกมา เชิญค่ะเชิญค่ะเชิญหยิบน้องออกมา เชิญค่ะเชิญหยิบน้องออกมาตั้งเอาไว้เลย อ้าว อ้าว โอ้โห อ้าวเชิญหยิบออกมาค่ะ หยิบออกมาหยิบออกมาเลยค่ะอ้าวใครน้องอยู่ในมือใครชูหน่อยชูน้องขึ้นมาหน่อย อ่ะชูน้องขึ้นมาให้ดูหน่อยค่ะ ชูน้องชูน้องออกมาชูน้องขึ้นมาโอเค แล้วโอ เคค่ะ แล้วระบายสี อาเรียนคะแล้วระบายสีน้อง ระบายสีน้อง ระบายสีน้องตามที่กลุ่มเราได้รับค่ะเชิญเลยระบายสีน้องตามที่กลุ่มเราได้รับ เออ ระบายสีน้องตามที่กลุ่มเราได้รับเลยค่ะโหศึกษาโหไฮไลท์อยู่กลุ่มนี้นี่เอง
อ้าว กลุ่มเรา
ใช่ค่ะไฮไลท์อยู่กลุ่มนี้ ใหญ่ยาวที่สุดแล้วใช่ โอ้โหสุดยอดค่ะระบายสีน้องนะคะทั้งคู่ ให้ ใกล้เคียงที่สุด ขออนุญาตนะคะขอไปหน่อยลูกอุ้ยไม่ชอบอันนั้นละเป่าฮื้อเหรอคะ
เปิดมาตกใจเลยจิ๋มดำเกิน แล้วข้างในแม่งอย่างแดง
อ้าวเป็นไงคะเซอร์ไพรส์ไหมหรือว่าคิดอยู่แล้วยิ้มกิ่มเลยกัญญารัตน์ยิ้มกิ่มเลย มาละค่ะ ระบายสีน้องทั้งคู่นะคะตามที่เราได้รับเลยโอเคมีความตกใจเล็กน้อย นะระบายเลยค่ะระบายเลย
แดงตรง ไม่คิดทอริ
เออดูขนาดเลยค่ะเออวัดเลย เอาละค่ะระบายสีได้เลย นักเรียนคะต่อไปตัวแทนกลุ่มค่ะพาพี่ จูและน้องจิ๋มออกมาหน้าชั้นเลยค่ะมาเลยมาเลยตัวแทนมาเลยค่ะ เชิญค่ะแต่ละกลุ่มมาเลยพามาเลย
กี่คนคะ
สองคนได้เลยค่ะถือได้เลย
ไอเมย์ไปคนเดียว
สองคนได้เลยมาเลยค่ะเชิญค่ะไป
กูอยากเป็น
หน้าชั้นเรียนได้เลยเชิญค่ะ ตัวแทนพาพี่จูกับน้องจิ๋มไปหน้าชั้นได้เลยลูก โอเค โอ้ ให้มีปฏิสัมพันธ์กันด้วยพี่น้องเจอกัน อ่าไปจ้ะ เชิญเลยค่ะเร็วเออมีการเทียบขนาดกันสุดยอดค่ะ มีการวัด battle กัน
สี่เก้าอันนี้อะไร
เออจริงหรือเปล่าจริงหรือเปล่า เชิญค่ะขอโทษค่ะ อ่าเชิญค่ะครบยังลูกห้ากลุ่ม ห้ากลุ่มครบยังเรียงหน้ากระดานเลยเรียงหน้ากระดานเลยนักเรียนเรียงหน้ากระดาน อ่าพร้อมค่ะเร็วเราอ้าวนักเรียนคะทุกคนลองดูนะคะลองดู คะ สักครู่ได้ไหมคะขออีกแป๊บเดียวจะจะสอนจบแล้วค่ะ อ่าโอเคค่ะนักเรียน นักเรียนดู จะเห็นว่าทั้งสีขนาดรูปร่างไม่ว่าจะเป็นพี่จูหรือน้องจิ๋มเป็นไงคะ เหมือนกันหรือต่างกันลูก ต่างกันนักเรียนคิดว่ามันต่างกันด้วยอะไร ถ้าถ้าเป็นทำถ้าเป็นของมนุษย์ จริงๆเชื้อชาติใช่ไหม ถ้าสังเกตดีๆคิดว่าครูน่าจะ concept มาจาก ทวีปกี่ทวีป
สาม
สามทวีปสีเหลืองน่าจะเป็นตัวแทนของ
เอเชีย
เอเชีย สี น้ำตาล น่าจะเป็น แอฟริกาและสีชมพู ยุโรปหูถูกต้องเก่งมากนะคะ เอ่อคอนเซปต์วันนี้ นักเรียนดู บางคนบางคนเนาะไม่ไม่ได้ภูมิใจใน ของที่ติดตัวมาของเรา จริงๆแล้วของเราแต่ละคนหน้าตาเหมือนกันไหม ไม่เหมือนนะคะฉะนั้นของเราจะเป็นแบบไหนก็แล้วแต่แต่ขอให้นักเรียนภูมิใจกับจูและจิ๋มที่พ่อแม่เราให้มาจงภูมิใจนะคะโอเคเนาะเดี๋ยวนักเรียนลองสรุปนะคะเป็น concept penis คืออะไร penis คือ จูนะคะอวัยวะเพศชายและวาเจน่าคือช่องคลอดของเพศหญิงนะคะโอเคเนาะ